AIS 3BB FIBRE3 นะครับผนึกกำลังกับตำรวจไซเบอร์ ตรวจค้น 3 อาคารพาณิชย์ในพื้นที่แม่สอดหลังพบการติดตั้ง VPN และอุปกรณ์เชื่อมต่อไปยังต่างประเทศ เข้าข่ายลักลอบการใช้อินเทอร์เน็ตแบบผิดกฎหมาย โดยมีการตัดวงจรโจรทันทีพร้อมเร่งขยายผลดำเนินคดีนะครับย้ำว่าเป็นภารกิจปกป้องคนไทยจากภัยอาชญากรรมออนไลน์ ไปดูปฏิบัติการนี้กันหน่อยนะครับเป็นปฏิบัติการที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเกิดขึ้นเช้าวันนี้ครับหลังตำรวจไซเบอร์กองกำกับการ 2 แล้วก็บก.สอท.4 ได้รับเบาะแสจาก AIS 3BB FIBRE3 นะครับโดยมีการนำกำลังเข้าไปตรวจค้นอาคารพาณิชย์ต้องสงสัย 3 หลัง ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ของ AIS เข้าไปสนับสนุนการตรวจสอบเชิงเทคนิคหน้างานอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับเพื่อเป็นการกวาดล้างวงจรโจรนะครับปฏิบัติการครั้งนี้เกิดขึ้นหลังผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนั่นก็คือบริษัท Triple Tree Broadband จำกัดมหาชนหรือว่า AIS 3BB FIBRE3 นะครับตรวจพบการใช้งานที่มีปริมาณสูงผิดปกติมีปริมาณการใช้งานที่หนาแน่นและต่อเนื่องตลอดเวลาเป็นเหตุให้เชื่อได้ว่ามีพฤติกรรมที่ต้องสงสัยก็เลยมีการประสานตำรวจไซเบอร์เพื่อเข้าตรวจสอบแล้วก็ไปตรวจค้นพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงในพื้นที่ทันทีนะครับ
พร้อมกันนี้ค่ะในเบื้องต้นตำรวจไซเบอร์ได้ตรวจพบความเชื่อมโยงของเส้นทางการเงินมีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนชาวต่างชาติและเมื่อประเมินจากวงจรการใช้งานของอาคารทั้ง3หลังพบว่ามีปริมาณการใช้งานสูงกว่าระดับปกติราว2เท่าค่ะจึงเป็นที่มาของการเข้าตรวจค้นเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ร่วมกับ AIS จากการเข้าตรวจค้นค่ะพบว่าอาคารทั้ง3หลังไม่มีผู้อยู่อาศัยแต่เจ้าหน้าที่ค่ะไปพบกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ดัดแปลง
นั่น
มาใช้ในการรวบรวมสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะเพื่อเชื่อมต่อกับอุปกรณ์กระจายสัญญาณแบบข้ามประเทศเลย
โอ้โห
ก็เลยทำการระงับสัญญาณนะคะพร้อมกับรื้อถอนอุปกรณ์ในที่เกิดเหตุเพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีโดยขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานตรวจสอบผู้เกี่ยวข้องและขยายผลเพิ่มเติมเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ไปฟังทางด้านของ AIS 3BB FIBRE3 กันหน่อยนะครับยืนยันความร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับหน่วยงานความมั่นคงนะครับพร้อมยกระดับมาตรฐานเฝ้าระวังและตรวจสอบการใช้งานที่ผิดปกติตามพื้นที่แนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้านอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการป้องกันการนำโครงข่ายไปใช้งานที่ผิดกฎหมายและสนับสนุนการป้องกันปราบปรามขบวนการมิจฉาชีพที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อสังคมขณะที่ทางตำรวจไซเบอร์ก็อยู่ระหว่างการสรุปผลการตรวจค้นและตรวจยึดนะครับโดยพบความเชื่อมโยงของเส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนต่างชาติแล้วก็จะเดินหน้าขยายผลเพื่อเชื่อมโยงไปสู่การจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องและเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดต่อไปนะครับ